ยังไงอาการเป็นยังไง
พอที่แบบว่าต้องมีโปรไฟล์ด้วยเราก็เลยยิ้มใช่เป็นไงทรายเข้าปากน้ำเข้าปาก
เออ
อะไรคะ
ภารกิจเธอไม่สำเร็จนะ
ทำไมคะ
เธอสาดน้ำเขาไม่ได้เลย
มันเป็นบทค่ะถ้าชีวิตจริงพี่ป๊อปไม่รอดจากหนูหรอก ไม่เคยรอดหรอก ทุกอย่างที่รอดมามันเป็นบททั้งนั้นบทมันสั่งมา
เธอมันร้ายมาก
ใหม่หมดเลยใช่ไหม เอาคืนไปเลย ไรประโยชน์มากเลยขนตาตอนนี้ เธอทำรายงานฉันอีกแล้วอ่ะ
ยังไงคะคุณถึงกับหมดแรงเลยเหรอคะ
มันไร้ประโยชน์มากเลยค่ะตอนนี้มันไม่ช่วยกันน้ำเลยแม้แต่นิดเดียว
โอเคไปเคลียร์ขออินเสิร์ตพี่ป๊อป
ไปค่ะ เย่